่วงคนไทยไม่ลืมตัวพระธาตุดอยคำเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ของชาวเชียงใหม่เล่ากันว่าเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเกศาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีอายุเก่าแก่กว่า1,300ปีโดยมีหัวใจคือองค์พระบรมธาตุเจ้าที่ถือว่าเป็นที่สุดแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพุทธศาสนิกชนลองลงมาคือหลวงพ่อทันใจเป็นพระรูปปูนปั้นสมัยชิงแสนพระพักอิมเอิบ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ใครขอพรอะไรแล้วมักสมปรารถนาโดยชาวบ้านมีกติความเชื่อให้อธิษฐานถวายพวงมาลัยล้วน50สพวงเป็นพุทธบูชาสิ่งที่ตั้งไว้ก็จะสมปรารถนาทุกประการโดยคำนอกจากจะมีพระาธาตุเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วยังเป็นที่สถิตของยักษ์คือปู่แสและย่าแสที่ช่วยกันดูแลรักษาพระเกศธาตุบนรอยคำแห่งนี้ปู่แสย่าแสเป็นยักษ์ถือศิลแปด มีความเคารพในพระพุทธศาสนาสังเกตจากรูปของท่านมีผู้นำผ้าขาวม้ามาคลุมเป็นสัญลักษณ์ว่าท่านถือศีลการบูชาจะนำอำมาตพรูบุรีมาถวายเรา่าทนทั้งสองคุ้มครองพระพรหมาราลิลกธาตุด้วยแรขงขมสมบัติของเมืองเชียงใหม่มีผู้นิยมมาขอบารมีท่านในการขับไล่สิ่งไม่ดีจนความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและโชคลาภต่างๆหากมีโอกาสมาเชียงใหม่ครั้งหน้าต้องมาวัดพระธาตุดอยคำมากราบนนวสการพระพรหมธาตุ หลวงพ่อทันใจและปู่ย่าแสรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะสนับสนุนโดย Major Cineplex และ b l u e o l i t h u m and Bro